เพื่อไทยพ่ายที่ศรีสะเกษสะเทือนทั้งแผ่นดิน วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงผลกระทบการเลือกตั้งซ่อมสสศรีสะเกษเขตห้านะคะ ที่พรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับพรรคภูมิใจไทยค่ะ ทั้งๆที่เป็นแชมป์เก่าในพื้นที่นี้นะคะ ซึ่งผลการเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้สะท้อนเพียงจังหวัดเดียวนะคะ แต่อาจสะเทือนไปถึงภาคอีสานทั้งภาคด้วยหรือไม่ หรือว่าลามไปทั้งแผ่นดินในเชิงจิตวิทยาการเมืองค่ะ เลือกตั้งซ่อมครั้งนี้นะคะ คุณจินตวรรณไตรสรณกุล จากพรรคภูมิใจไทย ชนะคุณภูริกาสมหมายจากพรรคเพื่อไทยนะคะ คะแนนห่างกันถึง แปดพัน กว่าคะแนนค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากนะคะสำหรับการเลือกตั้งระดับเขตเดียวค่ะ ย้อนกลับไปก่อนวันเลือกตั้งนะคะ คุณจตุพรพรหมพันธุ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชนพูดเอาไว้ในรายการประเทศไทยต้องมาก่อนอย่างชัดเจนค่ะว่าพรรคเพื่อไทยตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในสภาพอึดอัดกับตัวเองเพราะไม่ได้สู้เพื่อขยายพื้นที่ทางการเมือง แต่ต้องสู้เพื่อรักษาความนิยมเดิมค่ะ คุณจตุพรบอกว่าการเลือกตั้งซ่อมสสศรีสะเกษครั้งนี้เนี่ยแม้จะเป็นแค่เขตเดียวนะคะ แต่ก็ถือเป็นสนามจริงที่สะท้อนการเมืองระดับประเทศได้เลยนะคะ และยังบอกอีกว่าถ้าพรรคเพื่อไทยแพ้เลือกตั้ง การห้ามเลือดจะยากที่สุด เพราะสสจะเริ่มไหลออกจากพรรค รวมถึงความเชื่อมั่นของประชาชนที่เคยศรัทธาพรรคเพื่อไทยก็จะสั่นคลอนอย่างหนักค่ะคุณจตุพรยังชี้ด้วยนะคะว่าปัจจัยเรื่องความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชาจากเหตุปะทะของทหารรวมถึงคลิปเสียงสนทนาที่มีชื่อของคุณแพทองธารชินวัตรกับสมเด็จฮุนเซนทำให้พรรคเพื่อไทยเสียคะแนนนิยมในพื้นที่อีสานใต้ซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนโดยตรงนะคะพูดง่ายๆคุณจตุพรเนี่ยก็ประเมินนะคะว่าถ้าเพื่อไทยเนี่ยแพ้ในศรีสะเกษก็เหมือนเปิดประตูให้สสในภาคอีสานแตกฝูงหรือว่าเป็นผึ้งแตกรังกันเลยทีเดียวค่ะแล้วพอผลออกมานะคะพรรคภูมิใจไทยเนี่ยชนะขาดนะคะไม่ใช่ชนะแบบเฉือนฉิวเฉียดแต่ชนะถึง แปดพันหกร้อยหกสิบเก้า คะแนนเนี่ยจากเดิมนะคะเมื่อย้อนกลับไปดูการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พรรคเพื่อไทยเอาชนะพรรคภูมิใจไทยแบบขาดรอยนะคะดูตัวเลขมาเทียบกันเนี่ยเพื่อไทยได้คะแนนเท่าเดิมเลยนะคะในการเลือกตั้งรอบนี้เนี่ยเป๊ะๆเลยนะคะต่างกันไม่กี่คะแนนค่ะไม่ถึงพันแต่ภูมิใจไทยกลับได้เพิ่มขึ้นมานะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน คะแนนนั่นหมายความว่าคะแนนของพรรคก้าวไกลหรือว่าพรรคส้มหรือว่าพรรคประชาชนในปัจจุบันเนี่ยคะ มีการเทไปให้กับพรรคภูมิใจไทยด้วยหรือไม่ตรงนี้เป็นข้อสงสัยกันอยู่นะคะอีกคนนึงค่ะที่ออกมาวิเคราะห์ได้อย่างน่าสนใจก็คือคุณเทพไท เสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชค่ะไปโพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะวิเคราะห์ผลการเลือกตั้งซ่อมสสศรีสะเกษครั้งนี้บอกว่าไม่เหนือความคาดหมายนะคะเพราะว่าโพลก่อนหน้านี้เนี่ยก็ชี้เอาไว้อยู่แล้วค่ะว่าคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยในอีสานโดยเฉพาะในอีสานใต้นั้นตกลงอย่างน่าตกใจค่ะจากเดิมเพื่อไทยเคยมีคะแนนนิยมระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะตอนนี้เหลือเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เศษๆเท่านั้นค่ะซึ่งสาเหตุหลักๆเนี่ยก็มาจากปัญหาชายแดนที่ประชาชนไม่พอใจรัฐบาลเพื่อไทยนะคะรวมถึงกระแสนะจากคลิปเสียงของผู้นำกัมพูชาซึ่งก็สอดคล้องกับที่ คุณจตุพรวิเคราะห์ไว้ก่อนหน้านี้นะคะ และที่สำคัญค่ะก็ยังมีสสและอดีตรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยลาออกและก็ย้ายพรรคกันอย่างต่อเนื่องหลายคนด้วยค่ะคุณเทพไทยเนี่ยยังยกผลสำรวจของนิด้าโพลออกมายืนยันอีกนะคะว่าตอนนี้พรรคที่คะแนนนิยมสูงสุดคือพรรคประชาชนที่ได้ถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะตามมาด้วยพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยนะคะที่ได้ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่ากันค่ะแล้วก็ยังมีประชาชนนะคะอีกกว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะยังไม่ตัดสินใจว่าจะเลือกพรรคไหนนะคะซึ่งก็แปลว่าถ้าพรรคไหนสามารถครองใจคนกลุ่มนี้ได้ก็อาจกลายเป็นพรรคใหม่ที่มาแรงหรือว่าเป็นก๊กที่สี่ในการเมืองไทยเลยก็ว่าได้ค่ะและคุณเทพไทยเนี่ยยังทิ้งท้ายเอาไว้นะคะว่าแม้คุณหญิงพจมานจะพยายามห้ามเลือดในพรรคเพื่อไทยนะคะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะหยุดสสที่กำลังไหลออกได้หรือไม่นะคะเพราะว่าในการเมืองนั้นกระแสและกระสุนคือสิ่งที่ตัดสินทุกอย่างค่ะตอนนี้นะคะสนามถัดไปที่ทุกคนต้องจับตาดูก็คือศึกเลือกตั้งซ่อมสสกาญจนบุรีเขตสี่ค่ะในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะเรียกได้ว่าจะเป็นศึกศักดิ์ศรีครั้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งใหญ่ค่ะซึ่งเป็นการล้างตาระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยอีกครั้งนะคะที่นี่คุณวิสุดาวิเชียรศิลป์บุตรสาวของคุณศักดาวิเชียรศิลป์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะซึ่งก็เคยอยู่พรรคเพื่อไทยปัจจุบันย้ายไปอยู่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยลงแข่งกับพลเอกชินวัตรแม้นเดชอดีตแม่ทัพภาคที่สี่ค่ะจากพรรคเพื่อไทยทีเดียวค่ะที่น่าสนใจนะคะสนามนี้ค่ะคุณอนุทิน ชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะคะก็จะลงพื้นที่ไปช่วยปราศัยใหญ่ด้วยตนเองในวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ด้วยค่ะ สรุปแล้วนะคะชัยชนะของพรรคภูมิใจไทยที่ศรีสะเกษนั้นไม่ใช่เพียงชัยชนะการเลือกตั้งซ่อมนะคะแต่ว่ายังส่งผลให้ได้เปรียบในเชิงจิตวิทยาการเมืองค่ะและก็ส่งผลกระทบไปถึงนะคะฐานเสียงในภาคอีสานรวมถึงที่อื่นๆด้วยหรือไม่นะคะ ในขณะที่พรรคเพื่อไทยเองก็ต้องปรับเกมค่ะก่อนที่จะถูกปะทะด้วยสึนามิเรื่องของแดงถดถอยค่ะ